โอเคครับผมก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel อีกเช่นเคยนะ วันนี้เนี่ยเราหานักเตะเล่นนะครับได้ข่าวว่ามีนักเตะใหม่เข้ามานะ นั่นก็คือ Nkunku นั่นเองนะครับเนี่ยตัวบอลสุดเลยนะ แสนเจ็ดนะครับราคาแค่แสนเจ็ดเท่านั้นนะ นี่เป็นนักเตะฝรั่งเศสนะครับไม่มีโลโก้ทีมนะเพราะว่าทีมเขาไม่ได้ไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะ นี่นะครับประมาณนี้นะ Play style ก็เป็น Creative Playmaker นะครับ ส่วน Team Play Style เนี่ยก็เป็น Possession Game นะ เจ็ดสิบสี่ นะ สูงสุดแล้วนอกนั้นก็ลดทอนลงมานะครับ ตามลำดับเลยนะ stat คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะฮะ เกมรุก เจ็ดสิบเอ็ด นะ ควบคุมบอลเลี้ยงบอลก็ประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบ กว่าๆนะ ส่วนส่งสั้นส่งยาวเนี่ยก็ค่อนข้างดีนิดหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยดีมากนะจบสกอร์เนี่ย เจ็ดสิบสอง นะฮะ ค่อนข้างดีครับ ลูกปั่นโค้งนี่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็ใช้ได้นะ ไม่โค้งมากนะครับ ส่วน speed ได้ เจ็ดสิบเจ็ด นะ speed ต้น แปดสิบ นะครับ kicking power เนี่ย เจ็ดสิบ กว่านะ stamina นิดๆหน่อยเองนะ เท้าที่ไม่ถนัดก็ใช้บางครั้งนะครับ นานๆใช้ครั้งนะ ส่วน skill เดี๋ยวก็ สิบ skill นะ เป็นนักเตะใหม่ที่ skill ครบถ้วนนะครับ ครบ สิบ skill เลยนะ โอ้โห ดีกว่านักเตะเก่าบางคนอีก <laughs> โอเค เรายืนยันไปนะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น จี พี ขอการ์ดฟอยล์ได้ไหม อยากได้การ์ดฟอยล์จัง เอ้า โอเค มา โอ้โห ไม่ได้การ์ดฟอยล์ว่ะโน่อยากได้การ์ดฟอยล์นะ แหมเสียดาย มา เรามาอัพเวลกันก่อนก็แล้วกันนะครับ โอ้ย มีแต่การ์ดหมื่นนะ การ์ดยิบย่อยนี่ไม่มีเลย มีแต่การ์ดหมื่น น่าจะเสียเยอะอยู่แหละ โอ้โห ยังไม่ถึงอีกเหรอ อืม โอ้โห ไม่พอซะด้วย เอาแล้วไง <laughs> โอ้เจ็ดใบ โอ้ my god โอ้ย ก็เจ็บอยู่นะ เจ็ด เจ็ดใบเลยนะ การ์ดหมื่นเนี่ย โอเค มา เรามาอัพ stat กัน โอ้ย หกสิบแต้มเลยเหรอ น่าจะชิวๆนะ โอเค ผมอัพสไตล์ก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาสัก เอ่อ แปดสิบเหรอ หรือเก้าสิบเดี๋ยอืม เพราะว่า Nkunku มันเป็น playmaker ไง มันไม่ใช่หน้าเป้านะครับ มันเล่นได้หลายตำแหน่งนะ เล่นได้ทั้งปีกซ้ายแล้วก็กองกลางนะ โอเค เราเอา เก้าสิบเจ็ด ก็แล้วกันนะครับ เสียแต้มเยอะนิดหนึ่งนะ มา ที่ เอ ไอ จัดให้ก็ประมาณนี้นะครับ เออแต่เราไม่เอาเกมรับนะ เราเน้นเกมรุกอย่างเดียวเลยนะ เกมรับเนี่ยเราปล่อยให้ตัวอื่นเขารับไปนะ เออ อัพตรงไหนดิ การส่งบอล เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม ค่าพลังมันก็ดีแล้วนะ อัพกระโดด จะไหวไหม โอ้ heading มันน้อยมากเลยอะไม่ไม่คุ้มเลย โอ้โห ค่ากระโดดโคตรน้อยเลย โอเค ไม่เป็นไร เราไปอัพก็แล้วกัน อืม ต้องดูนิดหนึ่งนะ ว่าจะอัพอะไรดี อืม ส่งบอลเหรอ ก็ได้อยู่นะ อืม แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะ น่าประมาณ ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะฮะ ค่าพลังก็ดูดีใช้ได้นะ โอเค เอาตามนี้ก็แล้วกันนะฮะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูรีวิวหลังจากที่เราเล่นมาก็แล้วกันนะ ไปดูไฮไลท์ด้วยนะครับ ว่าที่เราเล่นมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ และความรู้สึกจากการเล่นมันเป็นยังไงบ้างนะ โอเค ไปกันเลย มาครับ เรามาพูดถึง ความรู้สึกหลังจากที่เล่น Nkunku มาสักพักหนึ่งนะ ก็ดูภาพไฮไลท์ประกอบไปด้วยนะครับ เออ บอกไว้ก่อนนะว่าส่วนมากที่ผมเอา Nkunku ไปเล่นเนี่ย เอาไปเล่นทาง เอ่อ ปีกซ้ายนะ ส่วนมากนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า เออ ถ้าเอาไปเล่นปีกซ้ายนะมัน สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้มากกว่านะ และผลที่ได้นะ โอ้โห ออกมาค่อนข้างดีเลยนะฮะ ทั้งการ เลี้ยงบอลส่งบอลเนี่ยดีเลยนะ แบบดีเยี่ยมเลยอะ ทั้งทั้งที่เป็นดาวรุ่งไหม เรียกว่าดาวรุ่งได้ไหม <laughs> คือมันดีเกินนะ มันดีเกินคำว่าดาวรุ่งไปแล้วนะ เป็นนักเตะมืออาชีพได้แล้วมั้ง ไม่น่าจะเรียกว่าดาวรุ่งแล้วนะฮะ เอ่อ พูดถึงการ ส่งบอลก่อนก็แล้วกันนะ การส่งบอลผ่านบอลของ Nkunku นั้นถือว่ายอดเยี่ยมอะ ดูลูกนี้ เปิดเข้าหัว เปิดเข้าหัวซาร่าครับ ดูฮะ เปิดโค้งๆครับ ดูครับ มันเปิดดีมากนะ แล้วก็การผ่านบอลเนี่ย โคตรดีนะ ผ่านทีได้แบบมีเสียวอะ <laughs> ยิ่งเป็น ยิ่งกองหน้าแบบเป็นตัวหาช่องดีๆด้วยเลยแบบ โอ้โห สนุกมากครับ ลองไปเล่นมาแล้ว มันดีมาก ดีเกินคาดด้วยซ้ำนะ ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้นะครับ สำหรับ สำหรับการส่งบอลหรือการผ่านบอล หรือการคอสบอลนะฮะ มัน มันดีมากนะ ถ้าใครอยากจะลองเล่นก็ซื้อมาได้นะครับ แนะนำให้เล่นเป็น ปีกซ้ายนะ หรือไม่ก็เป็น เออ เป็นกลางรับ เอ้ย ไม่ใช่กลางรับ กลางรุกนะครับ เอ เอ็ม เอฟ นะ อืม ถ้าจะซื้อมา ก็ซื้อมาเล่นในตำแหน่งประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องต่อมาก็คือการจบสกอร์นะ การจบสกอร์ของ Nkunku ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ถึงขั้นแบบดีนะ แค่ใช้ได้ ยิงบางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้านะ เพราะว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือการผ่านบอลนะ การส่งบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับ นี่คือจุดเด่นของเขานะ แต่ เอ่อการจบสกอร์เนี่ยเขาก็ทำได้ค่อนข้างพอใจนะ ค่อนข้างน่าพอใจนะครับ ไม่ถึงขั้นดีนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการจบสกอร์นะ ที่เห็นเห็นเนี่ยก็คือมันโชคดีครับ โชคดีที่ยิงเข้านะ เพราะว่ากองหลังเขาไม่อยู่นะครับ นี่ส่วนมากก็จะเป็นการส่งบอลการแอสซิสต์มากกว่านะ ส่วนเรื่องต่อไปครับก็คือการเลี้ยงบอลครองบอลนะ บอกเลยว่าสิ่งนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะฮะ การเลี้ยงบอลครองบอลของเขาเนี่ยเออไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับ คือมันเลี้ยงบอลดีครองบอลดีนะ แล้วก็มี skill double touch ด้วยนะครับ เวลาแบบศัตรูเข้ามา press เร็วๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ skill นี้ได้นะ แต่บอกไว้อย่างหนึ่งครับ มันไม่พลิ้วเท่าไหร่ ก็ใช้ได้แต่มันไม่พลิ้วนะครับ แต่ก็ใช้ได้อะเออใช้ได้อะ <laughs> นะครับ เอ่อถ้าการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้เนี่ย บอกเลยว่าสุดยอดวันนี้สุดยอดจี๊ดจ๊าดมาก <laughs> ในการกระชากหนีคู่ต่อสู้เนี่ยจี๊ดจ๊าดมากนะครับ เพราะว่าตัวเขาก็มีความเร็วเหมือนกันนะ ความเร็วอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเร็วนะ แต่ก็ไม่ไม่เท่าพวกตัวท็อปนะครับ แต่ก็เร็วนั่นแหละ เออ พูดวนไปวนมาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ดูจังหวะนะครับ วิ่งมา ยิงดู <laughs> ยิงไม่เข้านะ ต้องให้เพื่อนซ้ำนะครับ ลูกนี้ก็ส่องไกลๆครับ โกปัดได้นะ ส่องไกลๆก็ไม่แย่นะครับ ลูกนี้ก็เข้าไปครับ สวยมากลูกนี้ ซาร่าแอสซิสต์ให้นะ ดูครับ แหมมันสวยจริงๆนะ ไอ้ Nkunku ในชุดของชุดฝรั่งเศสนะครับ มา เราพูดถึงข้อดีไปแล้ว เราพูดถึงข้อด้อยกันหน่อยนะ ข้อด้อยของเขาก็คือลูกโหม่ง อืม ลูกกลางอากาศ แล้วก็ความแข็งแกร่งของเขานะครับ ค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเจอกองหลังตัวใหญ่ๆเนี่ยก็แพ้อยู่นะ แบบเออเข้ามาเบียดแรงๆอะไรเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับ หรือหรือชิงลูกโหม่งเนี่ย แม่งสู้ไม่ได้เลยนะครับ ลูกโหม่งอ่ะ ถ้าใครกลัวว่า เออไม่อยากเสียเปรียบนะ ถ้าใครไม่อยากเสียเปรียบก็อัพอัพลูกโหม่งก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าไม่ไม่น่าอัพเท่าไหร่ เพราะว่าค่าพลังมันน้อยมากนะ อืม ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อเสียนะ ดูครับจังหวะนี้เปิดบอลไป ดูครับเข้าเท้าแต่ยิงไม่เข้านะ นูนเยส โอเคครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้ถูกใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ